คือคุณกรณ์ จาติกวณิชเนี่ยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และปัจจุบันเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยใช้คำแรงนะฮะ แกบอกว่า MOU อัปยศนี้ได้ถูกท่านรัฐมนตรีกระทรวงดีคนปัจจุบันคุณชัยชนกชิดชอบ ยกเลิกไปแล้วเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการลงมือที่เด็ดขาดและชัดเจน แต่แกก็ห่วงว่าที่ลงนาม MOU ไปเนี่ย ได้มีการให้วีซ่าพิเศษ ต่างชาตินับร้อยคนไปแล้วหรือเปล่า อยากให้มีการตรวจสอบ เพราะว่า
ค่ะ
MOU ตรงเนี้ยไปขอวีซ่าพิเศษไง
อืม
การมาอยู่เมืองไทยอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยฝากไว้ด้วย
และคนเหล่านั้นจะเข้าถึงข้อมูลที่เซนซิทีฟในเมืองไทยได้นะคะค่ะ
ใช่ครับ หมดเรื่องชายแดนหมดเรื่องทุนเทา เราจะไปกันที่รัฐสภาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มีการเปิดสมัยวิสามัญรัฐสภา วันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้สัมภาษณ์จริงๆนายกให้ความชัดเจนตลอด แต่นักข่าวก็ถามตลอด วันนี้นายกก็ให้ความชัดเจนอีกว่า เรื่องการยุบสภาเป็นอำนาจของนายก และบอกเลยว่าตอนนี้ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภารอไว้แล้วรอแค่เวลาอันเหมาะสมนะครับที่รัฐสภาวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรอง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็เปิดเผยก่อนเข้าประชุมถึงกรณีมีกระแสข่าวส่งสัญญาณยุบสภาว่า นายกบอกงี้นะฮะผมอยู่นี่บอกไม่มีแล้วจะมีอย่างไร การดำเนินการยุบสภาคืออำนาจของนายกรัฐมนตรีที่จะทูลเกล้าขึ้นไป ผู้สื่อข่าวถามว่าการยุบสภาเนี่ยยังเป็นไทม์ไลน์เดิมอยู่ใช่หรือไม่นายกบอกเป็นอำนาจของนายกนักข่าวถามต่ออีกว่าการยุบสภาอาจเร็วกว่า 31 มกราคม 69 หรือไม่ นายกบอกก็ใช่เราดูสถานการณ์ดูความเหมาะสมนักข่าวถามอีกว่าและร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วใช่หรือไม่นายกยิ้มและพยักหน้าอ่ะเดี๋ยวไปดูนายกตอบคำถามนี้ครับ
ท่านนายกเห็นข่าวล่าสุดมีการเรียกแกนนำพรรคมาพูดคุยเรื่องการยุบสภาข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราวางไทม์ไลน์
เรียกแกนนำพรรคคุย เรียกเมื่อไหร่
พรรคภูมิใจไทยครับเห็นว่าข่าวออกมาวันนี้อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ผมอยู่นี่ผมบอกไม่มีแล้วมันจะมีได้ยังไงครับ ก็ยังยืนยัน การดำเนินการยุบสภาเนี่ย อันนี้คืออำนาจของ นายกรัฐมนตรีที่จะทูลเกล้าขึ้นไป
ยังเป็น
แต่มีการส่งสัญญาณให้เตรียมพร้อมเลือกตั้งค่ะ
ท่านนายกยังเป็นไทม์ไลน์เดิมไหมคะหรืออาจจะเร็วขึ้น
ก็เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
คือว่าเมื่อวานท่านนายกบอกว่าการยุบสภาเนี่ยอาจจะเร็วกว่าวันที่ 31 มกราเนี่ยเพียงแค่วันรอเวลานอวัน
ก็ใช่ไงก็ใช่ก็ เราก็ดูสถานการณ์ดู ความเหมาะสม
นั่นหมายความว่าร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วใช่ไหมคะ
ท่านนายกครับณตอนนี้มันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ล่าสุดมีภาพนายกที่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคหลายคนมองว่าเนี่ยมันอยู่ในช่วงสถานการณ์ชายแดนแบบนี้ด้วยมันยังไม่
เมื่อวานผมเนี่ยผู้สื่อข่าวชอบถามแต่ถามไม่หมด เมื่อวานมีประชุมพรรคภูมิใจไทยไหม ว่าพรรคภูมิใจไทยประชุมทุกวันอังคารเพราะอะไร เพราะวันพุธจะต้อง เข้าสภา ใช่ไหม ก็ต้องประชุมท่าทีว่าวันนี้จะเข้าสภาต้องทำการบ้านให้เรียบร้อย นะครับไม่ใช่เดินดุยๆเข้าสภามาจากแต่ละจังหวัดก็ต้องมาคุยให้ ท่าทีของพรรคถ้าเกิดมีการลงมติต้อง ทิศทางจะเป็นอย่างไรใครจะรับผิดชอบประเด็นไหนใช่ไหมครับแล้วผมก็อยู่ที่พรรคภูมิใจไทย อย่าไปจับเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนว่างงานก็ชอบอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมว่าไอ้วิธีการทำการเมืองแบบนี้นี่ มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่า มันไม่เป็นไปในทางสร้างสรรค์ และแต่ละคนที่ออกมาพูดก็เหมือนกับเป็นคนเหมือนยังทำใจไม่ได้นะ
ท่านนายกคะ
หลุดจากตำแหน่งไปอะไรอย่างนี้
รัฐธรรมนูญที่เข้า2วันนี้จะเดินไปถึงวาระ3ได้ไหมคะท่านนายก
ต้องพยายามเต็มที่นะครับ MOA อยู่
ค่ะในวันนี้นะคะการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยวาระ2ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะขณะที่นายภราดรปริศนานันทกุลได้ยื่นญัตติเพื่อให้รัฐสภามีมติเพื่อยื่นไปที่คณะรัฐมนตรีในเรื่องการทำประชามติครั้งที่1นะคะโดยไม่ต้องรอพิจารณาและลงมติในวาระ3ค่ะซึ่งประชามติครั้งที่1ก็หมายถึงการถามประชาชนว่าต้องการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะคะ วันนี้ค่ะที่รัฐสภานะคะก็ได้มีการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขนะคะเพิ่มเติมที่คณะกรรมาธิการได้พิจารณาเสร็จแล้วโดยเป็นการพิจารณาเรียงรายมาตราในวาระ2ค่ะด้านนายภราดรนะคะสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยก็ได้กล่าวว่าวันนี้จะยื่นญัตติด่วนต่อประธานสภาค่ะเพื่อให้รัฐสภามีมติเพื่อยื่นไปที่คณะรัฐมนตรีในเรื่องการทำประชามติครั้งที่1เพื่อจะไม่ต้องเสียเวลาไปรอการลงมติในวาระ3นั่นก็คือเมื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ2เสร็จแล้วอยากให้สมาชิกร่วมพิจารณาญัตติด่วนเพื่อที่จะทำคำถามที่1ส่งไปที่รัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลทำคำถามประชามติในครั้งที่1เสียก่อนนะคะ ส่วนหลังจากที่ลงมติในวาระที่3เรียบร้อยประธานอาจจะให้สภาพิจารณาคำถามเพื่อที่จะส่งไปให้รัฐบาลทำคำถามประชามติในคำถามที่2ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยได้ยื่นยติแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอประธาน บรรจุระเบียบวาระค่ะ หากไม่ขัดข้องก็จะได้พิจารณาในยติด่วนหลังพิจารณาวาระที่ 2 เสร็จค่ะ
ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องขอให้นายภราดรเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยสร้างหลักประกันให้กับสังคมด้วยการให้รัฐบาลเนี่ยส่งคำถามประชามติคำถามที่ 1 ไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งในทันที เพื่อยืนยันว่าไม่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพิจารณาอยู่จะติดขัดหรือเดินหน้าอย่างไรสุดท้าย วันที่มีการเลือกตั้งจะต้องมีคำถามที่ 1 ถามประชาชน ว่าต้องการให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ หากในวันที่มีการลงประชามติประชาชนเห็นชอบ สิ่งที่ประชาชนจะได้คือหลักประกันว่าหลังจากมีรัฐบาลชุดใหม่ มีสภาชุดใหม่ กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะมีประชามติของประชาชนเป็นหลังพินขวา ขณะที่นายภราดร ชี้แจงนะครับว่า ตนไม่ได้เห็นต่างจากนายจุลพันธ์แต่เรื่องการทำประชามติครั้งที่ 1 ซึ่งตนเคยหารือนายกรัฐมนตรีแล้ว และเห็นตรงกันว่าครม.สามารถดำเนินการตั้งคำถามครั้งที่ 1 ได้ เพียงแต่ไปสอบถามกฤษฎีกา ทางกฤษฎีกาได้มีคำตอบและแนวทางตอบกลับนอกกรอบกับคณะรัฐมนตรี ซึ่งตัวหนังสือเนี่ยกำหนดสรุปเลยว่าส่งให้เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยวันนี้ตนจึงไม่สามารถเอาหลักฐานหนังสือกฤษฎีกามายืนยันในสภาได้ แต่แนวทางเดียวกัน และคิดตรงกันว่าครม.สามารถดำเนินการถามครั้งที่ 1 แต่เมื่อกฤษฎีกาทักท้วงมาว่าอาจขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเริ่มต้นจากรัฐสภา ก็ควรจะให้รัฐสภาเนี่ยเสนอคำถามต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยดำเนินการต่อและส่งให้กกต.เพื่อให้เกิดความรอบคอบและความถูกต้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาก็ชี้แจงว่าการประชุมจะดำเนินการต่อไป และจะต้องมีการหารือระหว่างวิปทั้ง 3 ฝ่ายด้วย เพราะหลักใหญ่ค่อนข้างจะเห็นตรงกัน ก็ชัดเจนนะฮะว่าเดิมทีเนี่ยเพื่อความรวดเร็วครม.เนี่ยก็จะเสนอไปกกต.หารือ แต่กฤษฎีกาท้วงมาแล้วว่า จะขัดคำวินิจฉัยเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเริ่มจากรัฐสภา วันนี้คุณภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็เลยต้องเสนอที่สภา ซึ่งคุณจุลพันธ์เนี่ยไปเข้าใจในหลักการเดิม ซึ่งวันนี้ชัดเจนว่ากฤษฎีกา ทักท้วงแล้ว
ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นไปตาม MOA นะคะ